เอาดูดู เอาเฮ้ย หลวงปู่ จะเตือนจังหน่อย คติธรรมจังหน่อย แล้วก็อย่า มามองดูปากหลวงปู่ ให้ดูตนเอง คำว่าตนในที่นี้หมายถึงดวงจิตดวงใจคือพระการหลับตาลง กำหนดดู จิตใจตนเอง ให้มันว่าง จากอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง เมื่อประโยคแรกก็ให้พวกเรา ทำความเข้าใจเรื่องของของพระพุทธศาสนา โดยส่วนมากมันไม่เข้าใจเด้อพุทธศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์พุทธศาสนาพุทธะก็แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อรู้อะไรเห็นอะไรก็เห็นตนเองผู้ปฏิบัติละจะจะจะรู้ตนให้ไม่เห็นตนรู้ตนเห็นตนเนี่ย มันจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคำที่ว่าตื่นในที่นี้หมายถึงตื่นจากบาปจากกรรมตื่นจากโทษจากบาปจากกรรมเพราะฉะนั้นให้พากันรู้เนื้อรู้ตัว ความหมายของพระพุทธศาสนา ต่อไปท่านก็ให้พระการตั้งนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะให้ครับทำความเข้าใจความหมายของนะโมนะโมหมายถึงคุณของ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 บิดามารดานะโมหมายนะหมายถึงคุณของมารดาคือธาตุน้ำอยู่ที่ร่างกายของพวกเราทุกคน โมหมายถึงบิดาคือธาตุดินคือธาตุน้ำก็มีน้ำดีน้ำทะเลน้ำหนองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำมือข้นน้ำลายน้ำมูดน้ำขี้ข้อน้ำมูดนี่เป็นสมบัติของ เป็นสมบัติของ ของของมารดาของพวกเราทุกคนเนอะเราเราอย่าอย่าไปเข้าใจว่าก้อนสกลร่างกายเป็นของของตนจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยมันเป็นสมบัติของบิดามารดาต่างหากนี่เพราะจะว่าน้ำดีน้ำทุเรศน้ำหนองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำข้นน้ำลายน้ำมูดเป็นสมบัติของมารดาสมบัติของบิดามีผมขนเล็บฟันหนังเยื่อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกตับปอดไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่านี่คือสมบัติของบิดาพระคาบาโตหมายถึงพระพุทธเจ้าอรหะโตท่านเป็นพระอรหันต์สัมมาท่านตรัสรู้ชอบแล้วสัมพุทธัสสะทัศนะท่านเห็นชอบแล้วท่านเห็นอะไรท่านเห็นของจริงของจริงคืออะไรของจริงคือทุกข์หนึ่งสมุทัยเหตุทุกข์เกิดที่หนึ่งนิโรธคือความดับทุกข์ที่หนึ่งนั่น นี่ท่านรู้ธรรมธรรม ธรรมสามประโยคนี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านให้กำหนดรู้ให้วิจัยวิจารณ์หาความจริงให้เห็นจริงตามความเป็นจริงสมุทัยเหตุที่สมุทัยเหตุที่ทุกข์เกิดควรละควรปล่อยควรวางควรสลัดตัดทิ้งจะถามว่าสมุทัยมันอยู่ที่ไหนสมุทัยมันก็อยู่กับร่างกายและจิตใจพวกบวกกันอยู่นี่เนี่ยคือคือความอยากคือตัวตัณหา ทำไมมันถึงอยาก ทำไมมันจึงอยากเพราะจิตใจมันหิวเพราะจิตใจมันมันไม่เต็มเพราะฉะนั้นท่านจะให้มามามาปฏิบัติมาส่งเสริมตัวสติเนี่ยให้มันให้มันเต็มเมื่อมันเต็มแล้วมันจะหายอยากมันจะหายจากความหิวความกระหายเมื่อเมื่อเมื่อสติมันเต็มปัญญามันก็จะจะเต็มเหมือนกันสติคืออะไรสติก็คือความระลึกรู้สติกับสติก็คือจิตใจเรานี่ละอันเดียวนี่สติก็คือจิตใจตนเอง ปัญญาก็คือจิตใจอันเดียวนี่แหละเพราะฉะนั้นอันดับต่อไปเมื่อรู้จัก คุณของ บิดามารดาคุณของพระพุทธเจ้าแล้วอันดับต่อไปท่านเน้นหนักให้ท่านรักให้รักษาศีลทำไมท่านจะให้รักษาศีลเพราะว่าศีลเนี่ยเป็นของดีวิเศษในโลก ทีนี้ ผู้คนมีศีลเหมือนดินมีน้ำคนไม่มีศีลเหมือนดินไม่มีน้ำเพราะฉะนั้นให้ทำความเข้าใจเรื่องของศีลนี่ว่าทำไมท่านจึงให้รักษาถ้าไม่รักษาศีลจะไม่มีอยู่ภายในดวงจิตดวงใจต้องรักษาก่อนมันถึงจะมีตั้งต้นตั้งศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเมื่อมันเป็นศีลเป็นธรรมจริงๆแล้วที่นี่ อะไรเราไม่เป็นศีลนี่กับจิตใจผู้ปฏิบัติผู้รักษาปฏิบัติจะเป็นศีลเมื่อจิตใจเป็นศีลแล้วจิตใจก็จะเป็นธรรมเมื่อจิตใจเป็นธรรมแล้วมันจะเกิดเมตตาสงสารบุคคลอื่นสัตว์อื่น ปรารถนาอยากให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเขามีความสุขกายสบายใจต่างคนก็ต่างมีเมตตาสงสารซึ่งกันและกันปรารถนาอยากซึ่งกันและกันอยากให้ความสุข ให้ผู้อื่นต่างคนก็ต่างให้ความสุขซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันมีมากมีน้อยมันจะเย็นมันจะเบามันจะสบายตามคำสอนของพระเจ้าของพระพุทธเจ้ามันมันเป็นของเรามันเป็นของเย็นเพราะฉะนั้นให้พวกเราก็ต้องเข้าใจว่าของดีที่สุดคือจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นศีลกับจิตใจกับอันเดียวกันจิตใจกับศีลกับ กับอันเดียวกันธรรมกับอันธรรมกับจิตใจกับอันเดียวกันธรรมกับศีลกับอันเดียวกันนี่มันรวมกันมันอยู่ที่จิตใจของพวกเรานี่เพราะฉะนั้นให้พวกเราทำความเข้าใจให้ให้ศึกษาธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าให้มันเข้าใจธาตุทั้งสี่มันมีอะไรบ้าง มีมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมบวกกันอยู่ในเป็นก้อนสกลร่างกายของพวกเราทั้งก้อนสกลร่างกายของสัตว์ของบุคคลมีหลวงปู่ว่าหมดทั้งโลกเนี่ยมันมีของสี่อย่างเท่านี้มีดินมีน้ำมีไฟมีลมมีเท่านี้ที่พวกเรามองเห็นด้วยตาธรรมดาธรรมดามีแต่น้ำกับดินสองอย่างไฟความร้อนก็ไม่มีตัวมีตนเป็นนามธรรมลมหายใจเข้าออก ก็มีกับลมหายใจเข้าออกกับลมภายนอกกับลมอันเดียวกันกับเป็นนามธรรมมันมีตัวมีตนจิตใจของพวกเราทั้งหลายแหล่นี่ก็ไม่มีตัวมีตนเป็นนามธรรมเหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ามาสั่งมาสอนพวกเราหาหนทางหาหัวหาหนทางมาปฏิบัติทำเราจะจะทิ้งร่างกายนี้ได้สุดท้ายปลายทางจริงๆพระพุทธเจ้ามาสอนพวกเราอยากให้พวกเราพากันหยุดที่การเกิดถ้าเกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะมีร่างกายเป็นทุกข์เพราะมีร่างกายทุกข์ทุกข์เพราะรักษาปฏิบัติปฏิบัติร่างกายเพราะฉะนั้นละให้พวกเราทำความเข้าใจเนี่ย ตกก้อนสกลร่างกายมันเป็นก้อนธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่ธาตุธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมที่พวกเรามองเห็นด้วยตาธรรมดาธรรมดาก็มีแต่น้ำกับดินสองอย่างเพราะฉะนั้นละ ธาตุไฟที่ไฟยังกายให้อบอุ่นไฟยังกายให้ทรุดโทรมไฟยังกายกระวนกระวายไฟเผาอาหารให้ย่อยธาตุลมลมลมพัดขึ้นเบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงศีรษะลมพัดลงเบื้องล่างลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจเข้าออกเพราะฉะนั้นศึกษาพวกนี้ ลื้อกายร่างกายมันแตกถ้าร่างกายไม่แตกหมดธาตุทั้งสี่กับจิตใจเราถ้ามันยังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอันนี้ มันยังเป็นสัตว์เป็นบุคคลอยู่นี่มันมัน จิตใจมันยังไม่ผ่านทุกข์มันยังยึดถือยึดยึดมั่นถือมั่นในกองทุกข์อยู่เพราะว่าก้อนสกลร่างกายนั้นเป็นเป็นก้อนทุกข์เป็นตัวทุกข์เป็นตัวเหตุให้ทุกข์เกิดคือตัวสมุทัยทุกข์เกิดเพราะฉะนั้นจึงว่า ตัวสมุทัยท่าน พระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านท่านว่าควรปล่อยควรวางควรสลัดตัดทิ้งทำลายทิ้งได้ถ้าทิ้งได้ก็สมางให้มันแตกร่างกายมันมีอะไรบ้างนี่สรุปแล้วก็เป็นก้อนธาตุเป็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่นี่ วันหนึ่งหลวงปู่ไประลึกนึกถึง ไส้เดือนไส้เดือนไส้เดือนมันอาหารของไส้เดือนคืออะไรคือคือคือดิน ไส้เดือนมันเอาดินเป็นอาหารพวกเราก็กินดินเหมือนกันพวกเราทั้งหลายเอาทั้งสัตว์ทั้งคนก็กินดินเหมือนกันสัตว์ก็กินดินเหมือนกันสรุปเรียกพากันกินดินทั้งหมดแล้ว มันมัน มันไม่นอกเหนือจาก เหมือนเหมือนกันกับเหมือนกับไส้เดือนอย่างเดียวกันกินดินแต่ว่ามนุษย์เราและสัตว์ทั้งหลาย มันกินโดยอ้อมมันไม่ได้กินโดยตรงเหมือนกับไส้เดือนเพราะฉะนั้นเรา จะสมมุติว่า ก้อนสกลร่างกายของเราหรือร่างกายของเราจะเทียบกับ ไส้เดือน มันก็ไม่ผิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้อง พิจารณาร่างกายมันจะให้มันหายหายหายสงสัย หายสงสัย อย่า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 ให้มันมายึดมาถืออีกมาแบกมาหามอีกเพราะว่าก้อนสกลร่างกายนี่มันมันเป็นตัวเหตุเป็นตัวปัจจัยเป็นเป็นตัวสมุทัยเหตุสู่เกิดที่นี่ ผู้ที่รับทุกข์รับทุกข์นี่คือจิตใจ ตัวก้อนสกลร่างกายนี่ขาหักแขนหักแขนไม่ก็ไม่ได้แขนมันไม่รู้จักสุขจักทุกข์ขาไม่รู้จักสุขจักทุกข์ผู้ที่รู้สุขรู้ทุกข์ขี้จิตใจ ที่นี่ตัวสุขก็ไม่มีตัวมีตนตัวทุกข์ก็ไม่มีตัวมีตน ตัวเจ็บตัวปวดก็ไม่มีมีตัวมีตนเย็นก็ไม่มีตัวมีตนร้อนก็ไม่มีตัวมีตนพวกนี้เป็นนามธรรมเหมือนไม่มีตัวมีตน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ในขันธ์ทั้งห้าพวกนี้เป็นนามธรรมทั้งหมดไม่มีตัวไม่มีตน ทั้งจิตใจของพวกเราก็ไม่มีตัวมีตน ทั้งหมดเพราะฉะนั้น ท่านพากันศึกษาปฏิบัติให้มันเข้าใจเมื่อเมื่อมันเข้าใจ ทำพิจารณาบ่อยๆไม่ได้นับข้างหนึ่งพิจารณาบ่อยๆจนกลัวจนกลัวว่าจิตใจมันจะคลายออกถอนออกจากร่างกายให้ให้มันออกเป็นคนละสัดละส่วน คนสกลกายอันนี้มันเป็นสภาพเป็นเป็นสภาวะอันหนึ่ง อ่าเนี่ยจิตใจเป็นสภาวะอันหนึ่งไม่ใช่อันเดียวกันแล้วเพราะฉะนั้นละเมื่อปฏิบัติ อย่าพากันกลัวตายถึงกลัวแล้วก็ไม่ได้ตาย มันแตกมันดับไปแต่ร่างกายต่างหากส่วนจิตใจแตกไม่เป็นดับไม่เป็นมีแต่มาลงมาเกิด เกิดมาแต่ละครั้งละคราวก็มาเอาสมบัติอันเดิมนี่แหละมาเอาดินเอาน้ำเอาไฟเอาลมของเก่าเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ว่าทั้งเป็นตัว ตัวตัวสมุทัยเหตุทุกข์เกิดหลวงปู่ว่าที่ที่พวกเรามองเห็นด้วยตาธรรมดาทั้งนอกทั้งในทั้งภายนอกภายภายในเป็นตัวสมุทัยทั้งหมดแม่ถนนหนทางจะเป็นตัวสมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิด ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างศาลาการเปรียญหลังนี้เสาทุกต้นก็เป็นตัวเหตุตัวปัจจัยให้ทุกข์เกิดทุกข์มันเกิดที่ไหนทุกข์มันเกิดอยู่ในดวงจิตดวงใจของบุคคล วัตถุทั้งหลายทั้งปวงพวกนั้นเขาไม่รู้จักสุขจักทุกข์ร่างกายของพวกเราก็ไม่รู้จักสุขจักทุกข์เปรียบประมาณไม้เหมือนกับต้นไม้ต้นไม้มันมีชีวิตอยู่แต่มันไม่มีความรู้สึกนึกคิดมันไม่มันไม่มันไม่ มันมันไม่รู้สุขรู้ทุกข์อะไรไม่มีอะไรเลย สุดท้ายมันก็มารวมสุขรวมทุกข์อยู่ที่ดวงจิตดวงใจของพวกเราเพราะฉะนั้นถ้าจะให้มาพิจารณามาวิจัยวิจารณ์หาความจริงให้เห็นจริงตามความจริงจิตใจมันจะคลายออกมันจะพ้นออก มีที่นี่ก็ พระนี่ มันไม่ได้อยู่กับ กับสีผ้าผ้าเหลืองโกกูคิ้วโกนผม ห่มขาวห่มเหลือง พวกเราทั้งหลายแหละถ้าฆราวาสญาติโยมก็เป็นพระได้พระไม่อยู่ที่ไหนพระมาปฏิบัติธรรมจิตใจให้เป็นพระเนี่ยพระอะไรพระพระองค์แรกก็คือพระโสดาองค์ที่สองก็คือพระพระพระสกิทาคาองค์ที่สามก็คือพระอนาคามีผลถ้าไปถึงขั้นพระอนาคามีผลถ้าสมมติตั้งไปนะไปถึงขั้นพระอนาคามีผลกายกับจิตมันจะแยกกันมันมันมันไม่ขาดตอนกันได้จริงๆเมื่อร่างกายมันแก่จิตก็ไม่ได้แก่ไปด้วยเมื่อมันแก่มันมันเจ็บมันปวดจิตใจก็ไม่ได้เจ็บมันปวดไปด้วยเมื่อร่างกายมันแตกจิตใจก็ไม่ได้แตกไปด้วยแตกก็เป็นเรื่องของกายแตกก็เป็นเรื่องของกายนั่นมันเป็นคนละเรื่องถ้ามันแยกกันได้อย่างนี้จิตใจมันจะสบาย มันจะแตกเมื่อไรมันจะแตกเมื่อไร มัน มันมันห้ามมันไม่ได้ก้อนสกลกายที่นี่พวกที่พวกเรา เจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยได้ป่วยเป็นโรคนั่นโรคนี้ อันนี้มันเกี่ยวกับกรรมเดินถ้ามันมีกรรมไม่เป็นเลยเรื่องอุปมา ยกตัวอย่างพระพากุละท่านอายุเกิดมา อายุแปดสิบปีไม่เคยกินยาไม่ดื่มก็ไม่ก็ก็ไม่ได้กิน แล้วก็ออกบวชอีกแปดสิบพรรษารวมแล้วอายุของพระพระพากุละอายุร้อยหกปีร้อยหกสิบปีไม่มีปัญหาในในร่างกาย เพราะท่านได้ปฏิบัติศีลธรรมปฏิบัติศีลธรรมมาตั้งสมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะได้รักษาศีลมา ที่ทำให้อายุยืนไม่มีโรคภัยเบียดเบียนอานิสงส์ตัว เบียดเบียนสัตว์ตัวปนาธิบาตเพราะฉะนั้นให้พากันรักษาเอาให้มันได้รักษาได้ปฏิบัติได้เป็นสมบัติของเราแล้วก็เป็นที่พึ่งของเราแล้วก็เป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุดดีที่สุดก็คือจิตใจของใครของเราผู้ปฏิบัตินี่แหละอย่ามองข้ามตนเอง ว่าเราเนี่ยบุญน้อยวาสนาน้อยวาสนามันคือการกระทำมันไม่มีทำให้มีได้มันมีน้อยทำให้มากได้เนี่ยทำไปทำไปมันจะมากเข้ามาเข้าเหมือนกับพวกเรารับประทานอาหารเมื่อมันคว่ำเมื่อเมื่อมันจะมันจะบอกของมันเองมันไม่ไม่นะมันจะบอกของใครของเราเพราะฉะนั้นละให้พวกเราทำความเข้าใจอย่ามองข้ามตนเองให้พากันรักษาปฏิบัติเอาคือศีล ของดีที่สุดเลยคือศีลเพราะฉะนั้นผู้มีศีลเหมือนดินมีน้ำผู้ผู้ไม่มีศีลเหมือนดินไม่มีน้ำเพราะฉะนั้นบนสกุลกายของพวกเราทุกคนมันเป็นสมบัติของบิดามารดาเพราะฉะนั้นผู้ผู้ใช้สมบัติของบิดามารดาผู้ใช้เป็นเป็นบุญเป็นกุศลแก่ตนผู้ใช้ไม่เป็นเป็นบาปเป็นกรรมใช้ไม่เป็นเอาเอาสมบัติของบิดามารดาเอาเอาไปทำอะไรใช้ไม่เป็นเอาสมบัติของบิดามารดาเอาไปฆ่าสัตว์เอาไปลักทรัพย์เอาไปประพฤติผิดในกามเอาไปดื่มสุราเมรัยเอาไปโกหกพกลมคนอื่นสัตว์อื่นให้เขาเป็นทุกข์เป็นร้อนให้เขาเป็นร่มเขาตายให้ให้ให้เขาเสียทรัพย์กับทุนนี่แปลว่าใช่ไม่เป็นเพราะฉะนั้นผู้ที่ ไม่รักษาปฏิบัติ บาปกรรมอันนี้เปรียบประมาเปรียบประมาประไมเหมือนกับเหมือนเหมือนเหมือนกับสีดำ ดวงจิตดวงใจเปรียบประมาประไมเหมือนกับผ้าวันไหนก็เอาเอาเอาสีน่ะมาปึกเข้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 าเมื่อมันเมื่อมันดำเต็มที่เลยกำ กำเล็กกำน้อยก็ทำได้กำใหญ่ก็ทำได้กำได้ ทำได้ทุกกรรมเมื่อมันทำเมื่อมันมืดเต็มที่แล้วเมื่อเวลามันแตกตายทำลายขันลงไปกรรมชั่วที่มันหมักหมมอยู่ในภาคดวงจิตดวงใจมันผลักดันจิตใจให้ไปเกิดในภูมิที่ต่ำเด้อให้ระวังภูมิที่ต่ำไปเกิดที่ไหนภูมิที่ต่ำไปเกิดในเมืองนรกไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นภูตผีปีศาจนี่มันไม่ดีเพราะฉะนั้นให้พวกเรารักษาไว้ภาฐานะของภาฐานะมนุษย์ของพวกเราอาคันฐานังมนุษย์เสสูมนุษย์วิสานะอันเลิศรักษาไว้อย่าให้มันตกไปตกไปในภูมิที่ต่ำแต่เรื่องเกิดเกิดแน่นอนถ้ามันไม่พ้นถ้าไม่เบื่อในการเกิดถ้าไม่เห็นคุณในการเกิดถ้าไม่เห็นโทษในการเกิดมันจะเกิดร่ำไปนี่ละเกิดมาแต่ละครั้งละคราวก็มาเอาสมบัติเดิมนี่ละเป็นสายกเอาสมบัติอันเดิมมดดำมดแดงตัวเล็กๆน้อยๆครบทั้งธาตุครบทั้งสี่ธาตุมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเหมือนกันสร้างตัวใหญ่ๆก็เท่ากันมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟเหมือนกันกับพวกเราเพราะฉะนั้นละ หมดโลกอันนี้ไม่ไม่มีอะไรมากมายหรอกมีของสี่อย่างเท่านี้แต่ที่พวกเรามองเห็นด้วยตาธรรมดาก็มีแต่ดินมีมีแต่ดินกับน้ำสองอย่างไฟก็ร้อนมันมีตัวมีตนเป็นนามธรรมลมหายใจมันมีตัวเป็นตนเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นล่ะเมื่อ เข้าใจ เข้าใจแล้วให้พากันปฏิบัติเอาให้มันได้รักษาเอาให้มันได้สิ่งนั้นมันไม่มีสร้างขึ้นมาให้มีให้ไปจิตใจของตนให้มันเป็นที่พึ่งของตนนั่นเองว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนนั้นเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถ ยาคนอื่นใครเราจะเป็นที่พึ่งได้อาลาบานิเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ เดี๋ยวหลวงปู่เข้าที่รับรองเสร็จ ได้นิมนต์หลวงตาสมัยพร้อมด้วยพระเถระได้อนุโมทนาให้พร
ให้พรแล้ว
นิมนต์องค์หลวงตาครับผมได้พาคณะสงฆ์ได้อนุโมทนาให้พรตามลำดับ ทุกท่านอยู่ในความสงบ
เคนอาหารให้พรแล้ว
นิมนต์ครับหลวงตา